สาวใต้อินเตอร์สวัสดีทุกท่านจากลอนดอนนะคะ วันนี้สาวใต้ก็จะมาทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ยังเหลืออีกสองอาทิตย์เนาะที่ใกล้จะถึงคริสต์มาสทางเมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ที่นี่ก็ ตื่นเต้นค่ะหนึ่งก็คือใกล้จะได้หยุดยาวก็ประมาณสองอาทิตย์เลยนะ ส่วนสำหรับคนทำงานเนี่ยก็คือตั้งตารอคอยเพื่อที่จะใช้เวลากับครอบครัวค่ะ คริสต์มาสที่นี่ถ้าใครไม่มีพี่น้องหรือนักเรียนนักศึกษาที่ว่ามาเรียนกันที่นี่จะค่อนข้างเหงานะช่วงคริสต์มาสเพราะว่า ส่วนใหญ่ คนที่นี่จะใช้เวลากับครอบครัวค่ะฉะนั้นคนที่อยู่คนเดียวหรือว่าไม่มีญาติพี่น้องจะเหงามากช่วงนี้ก็เห็นใจนะคะแต่ก็พยายามทำในสิ่งหรือออกไปเดินเที่ยวเล่น เอ่อให้มีความสุขค่ะ ไม่ใช่ เรื่องที่จะต้องมานั่งเศร้าสร้อยอะไรเนาะเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินกันไปเนาะวันนี้สาวใต้จะมาห่อของขวัญให้เสร็จค่ะก็ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปส่งที่ไปรษณีย์เพราะว่ายิ่งใกล้คริสต์มาสไปรษณีย์จะยุ่งเหยิงมากคือการส่งไปรษณีย์ที่นี่ จะมีปัญหาตลอดค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาห่อของขวัญให้เสร็จเมื่อวานก็ได้ห่อไปเสร็จละ หนึ่งชิ้น <laughs> หนึ่งชิ้นแต่ว่าไม่ได้ห่ออะไรเยอะนะส่วนใหญ่ปีนี้ก็จะเป็นการให้อย่างลูกๆก็จะให้เงินเพราะว่าเขาเป็นวัยที่เขาอยากจะใช้เงินกันมากกว่าที่จะ เอ่อได้รับของขวัญ ถ้ายังตอนแต่ก่อนที่เป็นเด็กๆเนาะเขาก็อยากจะเปิด แต่ว่าพอตอนนี้โตแล้วเขาก็อยากได้อยากจะได้เงินไปซื้ออะไรที่เขาอยากจะ ที่เขาชอบมากกว่าเขาก็จะขอเป็นเงินก็โอเค แต่อันนี้ก็เป็นของเด็กน้อยก็จะมีนี่ค่ะเด็กน้อยเลโก้ เด็กน้อยก็สี่ขวบห้าขวบจะชอบเล่นเลโก้มากช่วงนี้เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะมาห่อของขวัญให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่ง ไปให้หลานที่ Exeter ค่ะ ที่นี่ประเทศอังกฤษก็ ผู้คนส่วนใหญ่แล้วก็ จะ รอคอยกับ วันหยุดเนาะจริงๆแล้วก็คือวันหยุดแล้วก็เจอครอบครัวสังสรรค์ <coughs> กับครอบครัว เดี๋ยวก็จะแพ็คในกล่องนี้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ ที่เมืองไทยนี่ตามห้างสรรพสินค้านี่แบบอลังการเนาะ คือ จำไม่ได้อะ ว่าเคยกลับเมืองไทยช่วงคริสต์มาสหรือเปล่าแต่ว่า ถึงกลับก็ไม่เคยได้อยู่ในกรุงเทพเนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะอยู่หัวหิน ก็อลังการแล้วนะแต่ห้างในกรุงเทพอะโอ้โห ที่เห็นเนาะ สุดยอด ตกแต่งจริงๆแล้วสวยกว่าที่นี่อีกนะที่นี่สู้ไม่ได้นะ ที่อังกฤษสู้เมืองไทยไม่ได้นะไอ้คริสต์มาส decoration เนี่ย สู้ไม่ได้เยอะ ที่บ้านเราสวยกว่าเยอะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งเนาะมาเที่ยว อังกฤษ มา ชมบรรยากาศ แล้วก็ ดูแสงสีที่นี่ก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะ ก็แปลกแตกต่างจากบ้านเราว่าบรรยากาศที่นี่เขา เป็นยังไงเขาทำอะไรกัน โอเค อืม <coughs> ว่าที่นี่ก็จะเริ่มหยุดกัน เอ่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบ สามเนาะยี่สิบสี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Christmas Eve แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเป็นวันคริสต์มาส คนทำงานที่นี่ก็จะเริ่มหยุดกัน อย่างสาวใต้หยุดงานวันสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบอาทิตย์หน้า ตั้งตารอคอยมากจะได้พักผ่อน แล้วก็อยู่กับครอบครัว แล้วก็จะได้มีเวลาทำคลิปเยอะๆเนาะมาให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน โอเค หนึ่งสองสาม ครบละ โอเคค่ะก็ไม่ได้มีอะไรก็จะจะมา ทักทายนะคะก่อนที่จะถึงช่วงคริสต์มาสก็ จะพยายามก็ห่างหายไปนานเนาะ ไม่ได้ทำคลิปลง เลย เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่ ติดตามช่องนี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ กดติดตาม กดไลค์ ไม่ว่ากันเลย โอเค มีโอกาสก็จะทำคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปส่งของที่ไปรษณีย์ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ